แอบถ่ายแมวจร กลางป่ายาง เอาอาหารมาให้เขากินค่ะ แต่รับเลี้ยงไม่ได้ ที่บ้านก็มีเยอะแล้ว กลัวเขาจะไปตีกัน แมวจร น้องแมวน่าสงสารมาก ไม่รู้จะทำยังไง เพื่อนๆคนไหนเมตตาไหมคะ ดำ ดำเอ้ย เขาสวยนะ อาบน้ำเขาก็สวยแล้วเนี่ย น่าสงสาร ฝนตกก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน แดดร้อนก็ร้อน ไม่มีที่จะอยู่ ใบยางก็ร่วงหมดแหละ ดิ โอ้ย น่าสงสารจัง